จ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมาพบมาพ้อกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กกินแซ่บนะจ้าเพื่อนเพื่อนจ้า <coughs> แกงเห็ดเผาะคือเก่าเพื่อนกับข้าวเหนียวห่อนๆอืม อืม อืมอ่อนๆสดน้ำ ห่อนๆ อืม <coughs> ใส่ผักติ๋วผักชะอมคือเก่าเพื่อน อืม แซ่บแซ่บเพื่อนอืม อืม ครับ อืม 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 อืมเพื่อน อ่อนๆ อืม อืม มาเลยเด้อเพื่อนเอ้ย ฝูงบินต่ำเพื่อนจ๋ามันได้กินปลาร้า <laughs> กินปลาร้านัวๆ อืม อืม เพิ่นย้านเหงาบ่ เห็นนั่งกินผู้เดียว <laughs> อร่อยจนวางซ้อนบ่ได้เลยเพื่อน อืมอืม อืม <coughs> I love you <laughs> น้องเพื่อนหัว อืม อ่อนทุกดอกเลยเพื่อนเนี่ย คัก
บ่หนามันเหรอหากินยาก
หืม
บ่หนามันเหรอหากินยาก
ได้ได้มือละเป็นสิบกิโลนี่บ่ธรรมดาเลยเพื่อน แสดงว่า ป่าเขา ข้างหลังรีสอร์ทเฮานี่มันอุดมสมบูรณ์มันชุ่มชื้นป่ามันดี
ค่ะ ถ้าฝนตกก็สิออกคักอยู่
อืม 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 มีเสียงไก่ขันให้ฟังเพื่อนพร้อมเพื่อน <laughs> อืม อืม แซ่บเพื่อนเนี่ย เห็ดเพาะมันออกหมดแล้วแม่นบ่เพิ่น
ออกบ่หรอกค่ะ
โอ้ บ่ได้กินแล้วเนาะ
บ่ได้กินหรอกค่ะน้องพูดแล้วปีปีหน้าพู้นแหล้ว
โอ้ยดีแต่เจซื้อไว้เนาะ ซื้อถิ่มไว้ก็น้องเพิ่นเพื่อนเอ่ย สี่กิโล มันออกเพิ่นพากันไปหาน่ะแหม พี่ชายเพิ่นเก่งๆได้เทื่อละเป็นสิบกิโลเพื่อน ป่าดีนะนี่ข้างหลังรีสอร์ทเฮานี่เนาะ คนไปหาก็เก่งแล้ว เนาะเพิ่น
ค่ะ
รู้ได้นี่ว่าเห็ดหม่องใดมันมีหม่องใดเนาะ
ก็บ่บ่เคยเกิด แม่น
อืม
บางเทื่อมันก็บ่ได้พ่นออกขึ้นมานะก็เป็นแตกเหิบค่ะ แตกเหิบซื่อซื่อตัวอ่อนแตกเหิบ
อืม เป็นเห็ดธรรมชาติเนาะ
ค่ะ ฝนตกช้าก็จั่งขาวหมู่ แต่แต่เห็ดค่ะ ถ้าฝนบ่ตกนี่หายาก
อืม
มันขี้เกียจแตกเหิบให้เราซื่อซื่อ
อืม อืม ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเก่งนะ รู้จักหาอยู่หากินเนาะ
ค่ะ
จนรุ่นสู่รุ่นสู่ลูกสู่หลาน
แต่ก็เฮ็ดละโงกเห็ดไข่ออก
อืม นี่เด้อเห็ดไข่เด้อกินได้นี่เด้อเห็ดละโงกกินได้เนาะ
ค่ะ
นี่เด้อเห็ดเพาะเนาะ เห็ดผึ่งท่ามอย่างดีเนาะ
ค่ะ
เห็ดผึ่ง
เห็ดผึ้งขม
บอก ขมแหละวันนั้นนะเจไปซื้อมา
ต้มน้ำถิ้มก่อนจั่งมาแกงจั่งพอดีกิน
อืม
แต่ว่ากินน้ำเข้าไปทีหลังนี่ โอ้ย ขมปาก
อืม เก่งแหละผู้เฒ่าอี คนอีสานเฮาสมัยตะกี้
มื้อเช้าฝนคือรินรินมันคือแดดว่าซั้น
อืม ขนาดต้นไผ่เพิ่นยังรู้ได้จั่งใดเนาะว่าต้องเอาหน่อมันมากินเนาะมาแกงเนาะมาซุปเนาะอืมบ่มาหมกอืม ทั้งที่พอมันโตขึ้นมามันก็เป็นบะต้นไผ่เป็นไม้เหมือนบ่เพื่อน จ้า เราต้องยอมรับคน เฒ่าคน โบราณเพิ่นนะ เพิ่นเก่ง เนาะเพื่อน อืม แตกเปาะๆในปากอ่อนทุกเม็ดเลยเพื่อนเอ้ยแซ่บค่ะแท้ สมใจแล้วปีนี้เนี่ยได้กินอัน แกงเห็ดเผาะคักขนาดเลย คือเก่าแล้วเพื่อนจ้าก็สิขออำพาลาจากในคลิปนี้เด้อบ่ได้มาพบมาพ้อกันใหม่กับตุ๊กตุ๊กติ๊กกินแซ่บขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมกอดนะจ้าเพื่อนๆจ้าก็จะไปต่อหลังไมค์คือเก่าแหละเพื่อน อืม อย่างนี้เลยอร่อย บ๊ายบาย